สวัสดีจ้า ขึ้นคลิปที่ 2 แล้วเด้อจ้าเด้อ เฮาก็มาเบิ่งบาดว่า ลูกเฮากินข้าวแล้วเป็นจั่งใด คิดยากสิเมียสงกรานต์นี่เด้อพี่น้องเอ้ย 3 มื้อ นี่ เฮาก็ต้องให้คนมาเบิ่งมาแยง จ้างเขาเบิ่งนะพี่น้อง มักมาแหนมือแม่อีหลีเด้ จักเป็นหยัง มักหลายอาหารเปียก มัก มัก ตอนมีหลายก็กินหลาย พอบ่มีก็บ่ได้กินเลย เห็นบ่ แม่บอกแล้วว่าจะกินเปียงหลาย มีเท่าใดก็ฮ้องกิน ฮ้องกิน บอกบ่ฟัง เฮามีเท่าใดเฮาก็ต้องกินแบบประหยัดประหยัดตั๊ว เห็นบ่ เวลาเบิดแล้วมันเป็นจั่งใด เบิดแล้วก็บ่มีกินตั๊วบาดนี่ ตาล พู้นน่ะ พู้นก็มักคือกันเด้พู้น <laughs> เอ้ย ให้ เป็นแม่เขาแล้วก็ยังพู้นน่ะ พู้นน่ะ ขนงามงามพี่น้องเอ้ย เบิ่งอยู่ข้างนอกเงาแวบเอาโลด เริ่มอ้วนเริ่มหยังขึ้นแล้ว ป๊าด แต่ก่อนนี่เพิ่นออกข้างนอกเนาะ เอ๊ะ พู้นน่ะ ขึ้นไปหาอาหารเปียกเด้น่ะ ฮู้ว่าอยู่หม่องใดอยู่หม่องใดเด้อ <laughs> นั่นก็ไปเลียถุงผสมอาหารเอา เอาไปเลียให้เบิดเกลี้ยงเอา ถุงอยู่ในครอบหัวเนี่ย เอาออกบ่ได้ อย่ามาฮ้องเด้ เอ้ย คักแน่เนาะโซ สิซื้อทรายมาตุนไว้ เดือนหน้าก็ได้กลับ มีหม่องให้กินบ่กิน เห็นบ่ หม่องให้กินเยอะแยะบ่กิน ไปปีนขึ้นไปกินข้างบน ลงมา เอ๊ะ พุ้นน่ะ ไข่เป็นแผลอยู่บนบ้านลานอยู่พุ้นน่ะ โอ้ ยามใดสิเซาพุ้นน่ะ งวดเที่ยวก่อนพุ้นก็เอาไทเกอร์ไป เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ้นเด้ สวยเอ้ย มาแงบๆ แต่มือแม่อยู่นี่แหละ ยัง ยัง กำไร รอด รอด ให้แม่ตีนะ ขุนศึกออกมาเลย ขึ้นไปนอนข้างบนนู่น เวลาบ่ให้ข้าวก็ฮ้องข้าวดีดีเด้พี่น้อง เนี่ย คันให้เข้ามาแล้วมันเป็นจั่งซี้ล่ะนี่ นี่ นี่ โตนี้ก็อยู่แต่น้อยเท่าใหญ่เนี่ย พอเป็นบ่าวแม่ก็ปล่อยออกข้างนอก เพราะว่าเขาสิผสม ปานนั้นก็ยังลอยผสมพันธุ์แม่เจ้าของ ก็จนเกิดออกน้องมานี่แหละ เงิดหลาย บัดเวลาให้เข้าผัดบ่อยากอยู่ บัดเวลาให้อยู่ข้างนอกผัดฮ้องเข้าข้างใน โอ้ย จะแม่นแมวคักๆ เนาะ พุ้นน่ะ กินแล้วพุ้นน่ะ ไปนอนพุ้นน่ะ มีความสุขหลายพี่น้องเอ้ย มีความสุขคักแน่ อิจฉาตาร้อนแมวเด้อนี่ อิจฉาคักๆ เด้อนี่ <laughs> อิจฉาความสบายของเพิ่น เฮ้ยเนาะ คักแน่ นะ ป๊าด ตัวนี้มันคือท้องป่องคักแท้ พุ้นน่ะ กินอิ่มหลาย พุ้นน่ะ เอ้ย น้ำฝนไหม ป่องคักป่องแน่นะน้ำฝน ไปใส่แล้วล่ะ เอ้ย <laughs> สมจิตหน่อย เอ้ย สมจิตหน่อย แม่นี่ แม่นี่ แม่ สมจิตหน่อย แม่นี่ แม่นี่ แม่ สลิดกับดำนอนนะเทิงโต๊ะพุ้น เขาได้กินอาหารเปียกอิ่ม เขาก็ขึ้นไปนอนละ สองตัวที่อยู่นำกันดีดีเด้พี่น้อง นั่นน่ะ พี่กับน้องเขา มีสี่ตัว นี่แหละอยู่สองตัวนี่แหละ สองตัวนั่นก็ไปแล้วเด้ น้องฟ้ากับลายเมฆ เพิ่นบ่อยู่แล้ว เหลือสองคนพี่น้องนี่แหละบัด นอนนำกันอยู่เทิงโต๊ะเนี่ยจ้า ตาลีโตน ตาลีโตน เขากินอิ่มแล้ว เขาก็พากันไปนอน แต่ว่าบ่กล้าเอานมให้เพิ่นกินแล้ว ย้าน เป็นนมแพะก็บ่กล้าคือกันนะจ้ะ ซื้อนมแพะมาให้กิน ย้านเพิ่นท้องเสีย บ่กล้าให้กิน ให้กินอาหารเปียกเอา อาหารเปียกกับผสมอาหารเม็ดมั่ง อาหารเปียกซื่อๆ นำ ให้เพิ่นกิน เพราะว่าคันอาหารเปียก ให้กินอาหารเม็ดจักหน่อย นี่น้องฝนน่ะ เอ้ยเจ็บตาอีกแล้วลูกหลาน น้ำตาไหลอีกแล้ว ลูกสาวแม่ น้ำตาไหลอีกแล้ว แม่เช็ดให้มา แม่เช็ดตาให้โอ้คนเก่ง กินจนท้องป่องตัวผู้หรือตัวเมียวะ โอ้ตัวผู้อีกแล้ว ทำไม ฝนเป็นตัวผู้เหรอลูก ทำไมตัวผู้เยอะจัง ทำไมตัวผู้เยอะจัง โอ้ยท้องใครอองลองมาไป อันนี้ตัวผู้ตัวเมีย ไอ้ส้มจี๊ดก็ตัวผู้ ส้มจี๊ดก็ตัวผู้นะฝนก็ตัวผู้ หนึ่งตัวสองตัว ดำก็ตัวผู้สามตัว เอ๊ะ บอดนี่ทำไมเป็นคนอย่างนี้ฮะฮะ ไปนอนเลย งี่เง่า เบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งลายแดงเอิ้นลูกกินนมเบิ่ง น่ะ เอิ้นลูกลงมากินนมพี่น้อง โอ้ยหัวจะเห็น เอ้ย ลูกสมน้ำหนาลูกว่าลงมากินนมสมน้ำหนา เวลาลูกสิกินก็บ่ให้กินหลาย เอ๊ะคัดเต้าละมั้งเนี่ยนมคัดเต้าเลยเอิ้นลูกลงมากินเนี่ยสมน้ำหนาแล้วลูกบ่ลงมาเนี่ยมึงเนี่ย เป็นตาซังโพดเว้ย บ่ให้ลูกกินนมจนลูกตายเนาะ เป็นจั่งใดลูกบ่ลงมาเป็นจั่งใดลูกกินข้าวอิ่มแล้วเป็นจั่งใด มาเบิ่งดูนั่นน่ะ เฮ้ยทางเทียเป็นตาศูนย์คือหยังเนี่ย เวลาลูกสิกินลูกหนีลูกหนี เฮ้ย ไอ้นี่หน้าเขาเนี่ย เนี่ย แฝดกันนั่นแหละ นั่งอีกตัวหนึ่งไปใส่บุตัวนั้นบ่เอาไผได้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอ่ะ กินแล้วเละย่างนี้ สวยป่ะเนี่ยมาหมดผ้าถุงแม่นี่แม่นสวยป่ะ บ่แม่น <laughs> นู่น ครับ ขุนศึกเป็นไรแม่ไม่ให้ออกหรอก ต้องให้แผลหายก่อน เออ <laughs> ไข่เป็นแผล ตะลิโตนจะนั่งก็บ่สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย ขอลงคลิปก่อนนะจ๊ะเด้อ เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง สำหรับการติดตามก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุข ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า สำหรับการติดตามเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า